วันนี้เรามาหัดเพาะเมล็ดมะแว้งกันนะครับ อุปกรณ์มีถาดเพาะมะแว้งที่แบ่งไว้ให้ไม้สำหรับเจาะเป็นหลุมถุงพลาสติกเอาไว้สำหรับรองไม่อยากให้พิษมอสมันหกครับอันดับแรกเราก็ทำพิษมอสเกลี่ย ใส่ในถาดหลุมนี้นะครับ พิษมอสบางอันมันจะเป็นก้อนนะครับ เราต้องขยำให้มันละเอียดก่อน พยายามเกลี่ยให้ทั่วทุกหลุมนะครับ เกลี่ยให้มันทั่วนะครับตัดเสร็จแล้ว ครับ ทำการยกถาดขึ้นเคาะนะครับ เพื่อให้ พิษมอสลงเต็มหลุม อีกวิธีหนึ่งมากดลงไปเบาๆนะครับ แค่นี้ครับมันก็จะได้ หลังจากได้แบบนี้แล้วนะครับทีนี้เราก็ทำการหยอดเมล็ดเลยครับนี้มันจะมีไว้ให้แล้ว ถ้าไม่มีหลุมมีไม้ตัวนี้นะครับไว้สำหรับเจาะทำหลุมตัวนี้นะครับ นำไม้ตัวนี้เจาะเลยก็ได้ครับ ก็เอาเมล็ดนะครับมาใส่ในหลุมอย่างนี้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วก็เอาพิษมอสที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วใช้มือเบียเบาๆนะครับใช้ จากเสร็จแล้วป๊อกกี้ฉีดน้ำสักขีดแล้วก็รอวันเวลาอีก30 วันเรามาเจอกันครับ